สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ BMHH นะคะ ชื่อของโรงพยาบาลเรา H ย่อมาจาก Bangkok Mental Health Hospital นะคะ ก็คือเราตั้งใจที่จะทำเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านสุขภาพจิต สุขภาพใจนะคะ เหตุที่มาของโรงพยาบาลนี้เล่าสั้นๆนิดนึงทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าปัญหาด้านสุขภาพจิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เยอะไหมคะ เยอะมาก มีข่าวทุกวันเนาะ อาจจะเปลี่ยนเรื่องไปบ้าง แต่ว่าถ้าสังเกตไปอ่ะ เราก็จะเจอว่าปัญหาสุขภาพจิตตอนนี้เยอะขึ้นจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เยอะแค่บ้านเรา แต่ว่าเยอะขึ้นทั่วโลกนะคะ ถ้าเป็นเฉพาะประเทศไทยเนี่ย ของกรมสุขภาพจิตเอง ซึ่งต้องบอกว่า under report นิดนึงเนาะ เพราะว่าข้อมูลของกรมสุขภาพจิตจะเป็นข้อมูลของฝั่งที่เป็นหน่วยงานราชการนะคะ มีคนป่วยจิตเวช ทางกรมคาดว่ามีคนป่วยประมาณ 10 ล้านคน แต่เข้าถึงการรักษาพยาบาลประมาณ 38% ที่เหลืออาจจะเข้าไม่ถึงการรักษาพยาบาล ประเทศไทยมีประชากรอยู่ประมาณ 70 กว่าล้าน ประมาณนี้เนาะ ป่วยน่าจะป่วยมีปัญหาทางจิตใจ 10 ล้านเนี่ยเยอะมากนะคะ เขาบอกว่า 1 ใน 8 คนที่เราเจอเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต อันนี้ข้อมูลทั่วโลกตรงกัน ทีนี้ก็อยากให้พี่ๆเข้าใจเรื่องของสุขภาพจิตนิดนึงว่า การที่บอกว่ามีปัญหาด้านสุขภาพจิตไม่ได้แปลว่าเป็นโรคจิตนะคะ สิ่งที่เราทำโรงพยาบาลนี้เนี่ยเราไม่ได้รักษาเฉพาะคนป่วย แต่ต้องเข้าใจว่ามันเริ่มตั้งแต่ก่อนป่วย แต่มีปัญหาไม่สบายใจ มีความเครียด มีเรื่องเข้ามากระทบจิตใจ ไม่รู้จะจัดการยังไงกับชีวิตดี อันนี้เขายังไม่ป่วย แต่เขาต้องการความช่วยเหลือ เป็นแฟนกัน ไม่อยากเลิกกัน แต่คุยกันเรื่องนี้ทีไรไม่ลงตัว ฉันอยากมีลูก เธอไม่อยากมีลูกอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากเลิกกันหรอก แต่ว่าคุยกันทีไรเรื่องนี้ทะเลาะกันทำไงดีอะไรเงี้ย อันเนี้ยเขาไม่ได้ป่วย แต่ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนึกว่าบริการของเราอะค่ะไม่ได้เน้นแค่เรื่องของการรักษาโรคอย่างเดียว แต่เราเน้นตั้งแต่ก่อนป่วย ถ้าคุณมีปัญหาคุณสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ ถ้าคุณป่วยป่วยแล้วเป็นโรคแล้ว เราสามารถให้การรักษาพยาบาลได้ ที่เราก็มีรักษาทั้งผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยในนะคะ ในบางกรณีที่ต้องนอนโรงพยาบาล หรือหลังจากที่รักษาหายแล้ว กลับไปบ้านแล้ว บางท่านอาจจะจำเป็นที่จะต้องมาเรียกว่าฟื้นฟูสภาพจิตใจในบางเรื่อง กรณี เช่นผู้ป่วยที่ใช้ยาเสพติด หรือกลุ่มคนไข้โรคบางโรคเช่นโรคซึมเศร้าเนี่ยมีโอกาสเป็นซ้ำได้ บางครั้งก็อาจจะต้องมาทำการรักษาเพื่อปรับวิธีคิด ปรับพฤติกรรมหรือปรับ mindset บางอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นโรคซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นการดูแลผู้ป่วยจิตเวชไม่ใช่แค่คนไข้เท่านั้น แต่เราดูถึงก่อนป่วย ป่วย ฟื้นฟูนะคะ ก็ที่มาของการสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะก็เป็นมาจากการที่เรามองเห็นว่าปัญหาสุขภาพจิตเยอะจริงๆ เยอะมากนะคะ อันที่สองคือการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิตไม่เหมือนคนไข้ที่มีปัญหาสุขภาพกาย ส่วนใหญ่ปัญหาสุขภาพจิตจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างนะคะยกตัวอย่าง ถ้ามีผู้ป่วยจิตเวชหนึ่งคนในบ้านเนี่ย คนในครอบครัวเนี่ยมีปัญหาด้วย ไม่ง่ายนะคะ เรามีผู้ป่วยสมมติว่าเรามีขอยกตัวอย่าง สมมติเรามีคุณแม่เป็นเบาหวาน เราก็พาไปหาหมอเจาะเลือดกินยาจบถูกไหมคะ แต่ผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิต เขามีอารมณ์ โรคของเขามันคือการแสดงออกเรื่องความรู้สึก เรื่องอารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน หรือเด็กถ้าไปโรงเรียนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการเรียน มีปัญหากับครู มีปัญหากับเพื่อน เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาด้านสุขภาพจิตมักจะไม่จบอยู่ที่ตัวคนนั้นคนเดียว มันจะมีปัญหากับคนรอบข้างไปด้วย แล้วก็ส่งผลต่อชีวิตของแต่ละท่าน มันไม่ใช่แค่เป็นที่ตัวเองจบที่ตัวเอง บางคนต้องออกจากงาน เพราะว่าที่ทำงานรู้ว่าป่วยเป็นสุขภาพจิต ยกตัวอย่างเราชอบพูดกันบ่อยๆเนาะ ไบโพล่า อุ้ยเมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลย ตอนบ่ายอารมณ์เสีย เป็นไบโพล่าหรือเปล่า จริงๆไบโพล่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าพอเจอแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราเป็นหัวหน้างาน หรือเป็น HR เราก็จะเริ่ม เฮ้ย ให้คนแบบนี้ทำงานได้หรอ มันจะโอเคไหม เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมีผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในที่ทำงาน จริงไหมคะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น ไม่ต้องพยักหน้าก็ได้ถ้าเขิน แล้วสุดท้ายคนคนนั้นเป็นไงคะ ตกงาน ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ ตามมาด้วยปัญหาอีก แล้วเราพบว่าผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ที่เราเห็นเยอะๆตอนนี้ โดยเฉพาะจากที่เราเปิดโรงพยาบาลมาประมาณ 9 เดือน 9 เดือน ขอเป็นสถิติโรงพยาบาลนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งค่อนข้างตรงกันทั่วโลกนะคะ 9 เดือนที่เปิดมาเนี่ย อันดับ 1 ที่ผู้ป่วยมาหาเราคือโรคซึมเศร้า อันดับ 2 คือโรควิตกกังวล ไม่เหมือนกันนะคะ โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวลนะคะ อันดับ 3 ที่มาคือผู้ป่วยที่มีความเครียด และต้อง การคำปรึกษา หรือบางทีก็เป็นญาติพี่น้องคนไข้เนี่ยแหละ ไม่สามารถพาคนไข้มาหาหมอได้ทำไงดี ต้องมาคุยกับหมอก่อนว่าฉันจะทำยังไงดีนะที่จะหลอกคนไข้มา ส่วนถัดมาก็จะเป็นกลุ่มโรค panic เคยได้ยินไหมคะ panic มันเป็นเยอะมากเลย โรค panic นะคะ เวลาเจอเรื่องที่กระทบกระเทือนใจ มีอาการใจสั่นตกใจ รู้สึกเหมือนกำลังจะตายนะคะ ที่เหลือก็จะเริ่มเป็นกลุ่มอื่นๆที่เราพบกระจัดกระจายละ มันมีหลายๆโรค ไบโพล่านะคะ กลุ่มโรคจิตเภทเป็นต้น แต่ 4-5 อันดับแรกเนี่ยมันสอดคล้องกับเทรนด์ของโลก แล้วก็เทรนด์ประเทศไทยก็คือกลุ่มโรคซึมเศร้าเป็นกลุ่มที่มาเยอะที่สุด เราพบว่าจากข้อมูลของทั่วโลกนะคะ อายุที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยคืออายุ 20 กว่าๆเจอเยอะในช่วงอายุ 20 ถึง 40 นิดๆ จะเจอเยอะสุด แล้วถามว่าคนกลุ่มนี้คือใคร คือคนที่กำลังเริ่มชีวิตทำงาน คนที่กำลังสร้างครอบครัว คนที่กำลังเป็นเสาหลักของครอบครัว พอป่วยปุ๊บ มีปัญหาแน่นอน เวลาเป็นซึมเศร้า ถ้ามีใครมีคนรู้จักเป็นโรคซึมเศร้าจะรู้ว่าช่วงที่เริ่มเป็นโรคใหม่ๆ กำลังดิ่งอยู่เนี่ย มันทำอะไรไม่ได้จริงๆ นอกเหนือจากฉันไม่รู้จะเอาตัวเองออกจากหลุมดำยังไง นึกภาพเราอยู่ในที่มืดๆ แล้วเรามองไม่เห็นแสงเลยว่าเราจะออกไปทางไหนอะค่ะ อันนั้นน่ะคือความรู้สึกของคนที่เป็นซึมเศร้า คือมันอยู่ในที่มืดแต่ว่ารู้ว่าไม่อยากอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่รู้จะเอาตัวเองออกไปตรงไหน มองไปไหนก็ไม่เห็นทางออก อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ซึ่งมันมีผลกระทบต่อสังคมสิ่งแวดล้อม นอกเหนือจากนี้คนกลุ่มนี้เป็นเรียกว่าอะไรคะ เป็นกลุ่มที่กำลังทำงานเนาะ หารายได้เข้าประเทศเนาะ เป็นกลุ่มประชากรที่เรียกว่าเป็นประชากรอยู่ในกลุ่มช่วงอายุที่กำลังเป็นกำลังสำคัญของประเทศ เพราะนั้นคือปัญหาสุขภาพจิตมันไม่ได้จบที่หนึ่งคน แต่มันต่อด้วยเรื่องปัญหาของครอบครัว ปัญหาของสังคม แล้วก็ปัญหาของระดับประเทศหรือว่าระดับโลกด้วย ทั่วโลกถึงได้มีการ สร้างแคมเปญต่างๆ เพื่อมาช่วยกัน 1 ป้องกันโรคซึมเศร้าจะป้องกันได้อย่างไร 2 ถ้าเริ่มมีอาการจะรู้ได้ยังไง รู้เร็วรักษาเร็ว สามารถที่จะรักษาหายได้เร็วขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้โรคซึมเศร้ายังต่อด้วยเรื่องของการมีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายสูงขึ้น ก็จะสามารถป้องกันการฆ่าตัวตายได้นะคะ ก็เรียกว่าแอบกระซิบไว้แล้วกันนะคะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มองดูแล้วว่าอันเนี้ยถ้าเราได้ทำการสกรีนนิ่งหาผู้ป่วยได้เร็วรักษาได้เร็วหรือรักษาได้ครบวงจรน่าจะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็เป็น ที่มาของการที่เราจะตั้งเราเรียกว่า Depression Center นะคะ หรือว่าศูนย์รักษาโรคซึมเศร้าแบบครบวงจรนะคะ อันนี้ก็กระซิบบอกไว้ก่อนคุยกันไว้แล้วว่ากำลังจะตั้งขึ้นมา ซึ่งเราก็จะเน้นเรื่องของ การรักษาพยาบาลแบบครบวงจร ตั้งแต่ สงสัยว่าจะเป็น เมื่อเป็นแล้วจะต้องทำยังไง การรักษาประกอบด้วยอะไรบ้าง หลังจากที่รักษาแล้วถ้าจะต้องมีการติดตามอาการหรือต้องฟื้นฟูหรือ ดูว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตยังไงบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการรักษาของเรานะคะ ในโอกาสหน้าพอเมื่อเราตั้งศูนย์เป็นทางการก็จะแจ้งข่าวให้พี่ๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็อยากให้พี่ๆรับทราบข้อมูลว่าเรื่องโรคซึมเศร้าตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญที่โรงพยาบาลกำลังจะโฟกัสแล้วก็ ให้ คิดว่าสิ่งที่เราทำหลังนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปในอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปวีณา ศรีมโนทิพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาล BMHH นะคะ Bangkok Mental Health Hospital ค่ะ เราเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านสุขภาพจิตนะคะ การที่เรามีอาการป่วยทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ การป่วยทางสุขภาพจิตก็เหมือนการป่วยทางสุขภาพกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้รับการดูแลที่ถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยสามารถรักษาหายขาดได้ หรืออาการดีขึ้นได้ สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติ หรือมีคนรอบข้างมีอาการผิดปกติ เราสามารถจะชวนเขามาพูดคุยกับนักจิตวิทยา หรือพบจิตแพทย์เพื่อประเมินอาการเบื้องต้น หากป่วยก็ได้รับการรักษาเร็ว มีโอกาสรักษาหายสูงนะคะ โรคจิตเวช หรือโรคทางสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องน่าอาย เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถพบเจอได้ สามารถรักษาได้ ก็ขอให้ทุกท่าน ให้ความสำคัญกับปัญหาด้านสุขภาพจิต แล้วก็ช่วยเหลือกันเพื่อให้คนที่ป่วยมีอาการดีขึ้นแล้วกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างเหมือนเดิมค่ะ